ว้าวมากค่ะ วันนี้ร้านนวดแบรนด์ดังมาเปิดสาขาใหม่ล่าสุดที่ The Glass Market Bangna แล้วค่ะ ตามแอนมาเลยค่ะ Nature Thai Massage สาขานี้บรรยากาศสวยละมุน สไตล์ Tropical Italian Greenhouse ถ่ายรูปมุมไหนก็ปังค่ะ โซนต้อนรับคือดีมาก แสงธรรมชาติส่องผ่านหลังคาใส ๆ ผนังลายป่า tropical เก้าอี้เหลืองตัดเขียว เรียบแต่หรู ห้องนวดไทยส่วนตัวคือสบายสุดๆ จะมาเดี่ยวหรือมาคู่ก็จัดเต็มแบบ private ทุกห้อง สะอาด หอม ผ่อนคลายเกินบรรยายค่ะ ห้องนวดน้ำมันคือสวยมาก มีพร้อมห้องอาบน้ำในตัวทุกห้อง วันนี้แอนลองนวด Aromatic Stress Release Massage คือนวดดีมากค่ะ Therapist มือทองประสบการณ์กว่า 20 ปี ไล่เส้นเป๊ะทุกจุด กดลึกแต่ไม่เจ็บ ฟินจนเผลอหลับเลยล่ะค่ะ ก่อนจบคอร์สค่ะ พี่ therapist จะฉีดสเปรย์หอมให้สูดลมหายใจลึกๆ ปิดท้ายความฟินแบบ Real Luxury เลยล่ะค่ะ อยากให้ลองจริงๆนะคะ ร้านใหม่สวยสุดๆ บริการระดับพรีเมียม จอดรถก็ง่าย นวดไหนดี การันตีคุณภาพค่ะ